อืมอร่อยมากเลยอ่ะ
ชิมก๋วยเตี๋ยวหน่อยไหมก๋วยเตี๋ยวของยายอะนะคนในซอยแทบทุกคนเลยชมว่าอร่อยนะ
คือผมไม่ใช่ขอทานนะครับ
อย่าไปเชื่อมัน งานอะไรก็ไม่บอกทำงานที่ไหนก็ไม่รู้เขียนแต่ว่าอยู่ฟรีกินฟรีมันจะดีอะไรขนาดนั้นเนี่ยต้องเป็นแก๊งมิจฉาชีพหลอกแน่เลย ลูกยังไม่มีที่พักใช่ไหมจ๊ะ
ผมมีครับ
อุ้ย วันนี้ยายยืนทั้งวันปวดเอวไปหมดเลยอ่ะลูกไปช่วยยายเก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้หน่อยได้ไหมไป นี่จ้ะรีบกินเถอะนะจ๊ะเมื่อกี้อ่ะลูกช่วยยายเก็บร้านยายก็เลยอยากจะเลี้ยงตอบแทนสักหน่อยนะเอาไปสิ อร่อยแน่นอน ถ้ายังไม่เจอที่พักที่ถูกใจอ่ะก็พักที่ร้านยายไปก่อนถ้าร้อนอ่ะเปิดแอร์ได้เลยแอร์ร้านยายอ่ะจะดูเก่าๆนะแต่พอเปิดมาเย็นฉ่ำเลยนะ สงสัยฉันพลาดละควรเก็บกระปุกล็อกไว้ในห้องฉันดีกว่า
เงินของคุณผมล็อกไว้ในตู้แล้วครับ
โอ้ย
เงินของคุณควรเก็บไว้ในธนาคารปลอดภัยกว่าใส่ไว้ในกระปุกที่บ้านนะครับ
ไม่ไปหรอกธนาคารให้กรอกเอกสารนู่นนี่นั่นเยอะแยะแค่อ่านก็ไม่รู้เรื่องละ ยายแก่เกินไปสำหรับเรื่องพวกนี้แล้วล่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยว วันนี้เก็บร้านเสร็จผมไปเป็นเพื่อนคุณยายก็ได้นะครับ
เด็กคนนี้ทำงานเก่งมากเลยนะ เสียดายอยู่นิดเดียว พูดจาน้อยไปหน่อย ดูจากหน้าแล้วนี่คงจะเป็นคนเย็นชาน่าดู
อย่ามองคนที่ภายนอกสิคะ
อืม
เด็กคนเนี้ยเขาเป็นคนจิตใจดีมากเลยนะ
อืม
อ่ะลูกช่วยยายดูแลหน่อยแล้วกัน นี่ลูกเอ้ยช่วยยายลวกก๋วยเตี๋ยวได้ดูแลร้านได้ช่วยยายอีกสักเรื่องนะจะเป็นไรไป ยังไม่รีบรับไปอีกแขนยายเมื่อยแล้วเนี่ย
คุณไม่กลัวผมเหรอครับ
พ่อหนุ่มอย่างลูกอ่ะยายจะกลัวทำไม
ผมมีกุญแจบ้านคุณ ผมรู้รหัสบัตรธนาคารคุณ คุณไม่กลัวว่า ผมจะ
ยายมองคนไม่เคยพลาดแต่ถ้าพลาดสักรอบอ่ะก็ไม่เห็นเป็นไรเลย ยายจะโทษตัวเองว่าดวงไม่ดี
ผมใช้เงินในบัตรยายไปลงทุนเลยนะครับ
ลงทุนอะไรลงทุนที่ไหนแล้วตอนนี้เสียไปเท่าไหร่แล้วล่ะ
ผมลงทุนกับการเทรดครับ ได้กำไรมา200,000แล้วครับ
อะไรนะ ได้มาเท่าไหร่ตั้ง200,000เลยเหรอโอ้โหลูกนี่ทั้งเก่งทั้งฉลาดเลยนะดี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 มากเลย ยายว่าลูกอ่ะทั้งฉลาดทั้งขยัน ตอนนี้ได้เงินก้อนมาแล้วลองออกไปหางานดีๆสร้างตัวดู ยายว่าอนาคตอ่ะ ลูกต้องเจริญแน่ๆ ถ้าลูกประสบความสำเร็จมีชีวิตที่ดีๆก็ไม่ต้องกลับมาหายาย แต่ถ้าวันไหนท้อไม่มีความสุข ไม่รู้จะไปไหนต่อ สัญญากับยายนะ ว่าจะกลับมาหายาย และกุญแจ ซ่อนไว้ตรงไหนอย่าเพิ่งลืมล่ะ นี่บ้านใครอ่ะ พายายมาที่นี่ทำไมอ่ะ
ผมก็พาเจ้าของบ้านมาตรวจบ้านหลังใหม่เขาไงครับ หลังจากนี้เนี่ยเราจะย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้กันนะครับ
ใช้ซื้อบ้านหลังนี้ไว้เหรอลูก คือยาย
ไปเถอะครับยาย ผมอยากกินก๋วยเตี๋ยวแล้ว
โอ้คุณยายให้เขากินสบายอยู่สบายขนาดเนี้ยแล้วถ้าเราจะใช้เงินเก็บเขาบ้างอ่ะมันจะผิดอะไร อีกอย่างนะ เงินก้อนเนี้ยก็งอกมาจากเงินเก็บของยายพูดตรงๆนะมันก็เป็นเงินของครอบครัวเราอ่ะแต่ตอนเนี้ยคนนอกมาบริหารเฉย
เดี๋ยวยายให้เงินแกหมดเลย เด็กคนนั้นน่ะไม่เกี่ยวข้องทางสายเลือดกับยาย แต่เงินของเขาอ่ะแกห้ามแตะเด็ดขาดเพราะเขาเป็นเด็กดีถ้ายายยังอยู่อ่ะหลานก็ห้ามแตะเงินของเขาแม้แต่บาทเดียว
เด็กดีอะไรอะยายผมว่าเขากำลังโกหกยายอยู่แน่ๆอะยายรู้เหรอว่าเขาได้เงินมาจากไหนอะไม่สุจริตชัวร์
หลานคนนี้นี่อย่ามาว่าใช้นะเขาเทรดจนเงินงอกขึ้นมาเพียบเลยยายรู้
เทรดอะไม่ใช่เรื่องง่ายนะยายผมก็เคยลองอยู่เหมือนกันหาข้อมูลแล้วงงไปหมดมือใหม่อะลองถูกลองผิดก็ต้องเสียเงินไปตั้งเท่าไหร่แล้ว
แค่คุณไม่ได้ทำแบบนักเทรดมือโปร ยังไม่รู้เรื่องเทรดดีพอ ไม่ใช่มันทำไม่ได้
นี่ไงเจ้าตัวมาแล้ว แล้วคุณมีกลยุทธ์อะไรล่ะถึงจะ work
ไม่ว่าคุณจะทำอะไรเนี่ย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือที่ที่คุณเลือกเทรดด้วย ผมเลือกเทรดกับ FBS มาตลอด เป็นโบรกเกอร์ระดับโลกที่มีใบอนุญาต และเขามีประสบการณ์การเทรดนานกว่า 16 ปี ให้บริการมากกว่า 150 ประเทศทั่วโลก
FBS เงินเก็บของยายเขามีอยู่แค่นั้น เขาจะรับเหรอครับ
FBS เนี่ยฝากขั้นต่ำเริ่มต้นเพียง 10 ดอลลาร์ โบนัสฝากครั้งแรกรับทุนเพิ่มเท่าตัว และยังได้โค้ดพิเศษ CHAI 100 ที่ช่วยให้ได้รับเพิ่มอีก 20%และในนั้นเนี่ยยังมีสื่อการเรียนรู้ต่างๆทำให้ผมเทรดได้ดีขึ้น เก่งขึ้น มีสติ แล้วก็ไม่พลาดง่ายๆ
โห เป็นอย่างนี้นี่เอง ผมเองก็อยากเทรดกับ FBS บ้างอะ
คุณก็รีบไปที่เว็บไซต์หรือว่าโหลดแอปของเขา แล้วก็เริ่มเส้นทางเทรดของคุณได้เลยอ๋อและอย่าลืมใช้บัญชีทดลองให้ฝึกก่อนนะ จะได้มั่นใจไม่ต้องกลัวพลาด
แต่ยังไงเงินเก็บทั้งหมดอ่ะก็เป็นของยายผม ผมว่านะ ให้ผมดูแลและเทรดให้ทั้งหมดเลยดีกว่า ตอนนี้เราก็รู้เคล็ดลับของเขาแล้วนี่ครับ ผมคือหลานแท้ๆของยายนะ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 
ไม่ เงินเนี่ยยายไว้ใจให้ใช้เท่านั้น เพราะเขาดูแลยายดีมาตลอด ไม่เคยคิดเอาเปรียบ
คุณยายพูดแบบเนี้ยแปลว่าผมสู้คนนอกไม่ได้เลยเหรอเนี่ย
สำหรับยายใช้ไม่ใช่คนนอกเลย เขาคอยอยู่เคียงข้างยาย มากกว่าหลานแท้ๆบางคนซะอีก